สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการข่าวเด่นประเด็นดังทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีกับสถานีโทรทัศน์บ้านบ้านทีวีสถานีของทุกคนครับผมอีทกระแสข่าวครับ
พลอยธมนวันประเสริฐค่ะ
ท่านผู้ชมวันนี้มีอะไรที่แปลกตาเห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับ
<laughs>
มีน้องพลอยนะครับผู้ประกาศข่าวหญิงคนสวยและอัปเดตของรายการเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มาวันแรกคุณพลอยเป็นไงสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการใส่แมส
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงคลายล็อกดาวน์ของโควิดเป็นไงบ้าง
ณตอนนี้นะคะในส่วนของสถานการณ์ในเรื่องของการสวมใส่แมสค่ะบางพื้นที่นั้นตอนนี้ก็คือมีการเขาเรียกว่า
ครับ
ปลดล็อกแล้วก็คือบางคนใส่ก็ได้ บางคนไม่ใส่ก็ได้ค่ะณตอนนี้แต่ที่ทางสบคเขามีการแนะนำนะคะที่ควรจะต้องใส่อยู่ก็คือกลุ่มของ
ครับ ครับ
608 ค่ะ
ครับ
เป็นกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
มีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยค่ะก็ยังคงต้องแนะนำให้สวมใส่แมสเวลาที่เราไปอยู่ในสถานที่ที่มีคน
ครับ
แออัดยัดเยียดใช่ค่ะนะตอนนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่ดีกว่าค่ะ
แออัด เยอะๆนะ ผมพาท่านผู้ชมไปที่ข่าวแรกท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับพร้อมขับเคลื่อนการสร้างเครือข่ายที่มีส่วน ของภาคส่วนประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือครับ พลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเปิดเผยตามนโยบายของ รวมไทยสร้างชาติและขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนะครับของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยภายใต้การนำของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบงานเกี่ยวกับด้านอะไรครับคุณพลอยเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับได้นำนโยบายของรัฐบาลมาสู่การปฏิบัติโดยดำเนินโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลครับคุณพลอย
อืมค่ะ
นะครับเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามนโยบายการขับเคลื่อน ไทยไปด้วยกันนะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการ เสนอและแก้ไขปัญหา ชุมชนสังคมมีความสงบเรียบร้อยประชาชนเนี่ยมีอาชีพและก็มีรายได้ส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเพื่อความผาสุกของประชาชนอย่างยั่งยืนโดยมอบหมายให้ทาง พลตำรวจโทประจวบวงสุขและพล ตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยร่วมกันขับเคลื่อนโครงการนี้ โดยท่านพลตำรวจโทประจวบเนี่ยกล่าวว่าในวันนี้เนี่ย ตนได้เดินทางลงพื้นที่ที่ไปที่จังหวัดเชียงรายเพื่อเป็นการขับเคลื่อนและตรวจติดตามผลการดำเนินการให้คำปรึกษาและเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาการขัดข้องการดำเนินการของโครงการในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 5 โดยได้ร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงานร่วมกับตำรวจภูธรภาค 5 รวมทั้งหมดเนี่ย8จังหวัดคุณพลอยครับ
ค่ะ
ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนพร้อมด้วยหัวหน้าสถานีตำรวจและข้าราชการตำรวจในสังกัดที่จังหวัดเชียงรายและตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ โดยในปีงบประมาณพ.ศ. 2565 เนี่ยนะฮะ ตำรวจภูธรภาค 5 ได้มีการอบรมเครือข่ายประชาชนให้เป็นผู้นำและมีบทบาทในการทำให้สังคมในทุกสาขาจาก 159 สถานีตำรวจ สถานีตำรวจละ 50 คนครับรวมทั้งหมดเนี่ย 7,950 คนซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2565 ถึงปัจจุบัน ได้รับรายงานปัญหาเกี่ยวกับประชาชนเดือดร้อนในจำนวน 640 เรื่องด้วยกัน
อือหือค่ะ
นะครับ และได้ติดตามการขับเคลื่อนและเร่งรัดให้หน่วยงานเนี่ยดำเนินการแก้ไขปัญหาให้เสร็จไปแล้วเนี่ย 608 เรื่อง โอ้โหนะครับได้แก่ปัญหาเกี่ยวกับสังคมจำนวน 476 เรื่องปัญหาด้านเศรษฐกิจจำนวน 21 เรื่องปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมจำนวน 80 เรื่องและปัญหาความขัดแย้งจำนวน 31 เรื่องและอยู่ในระหว่าง หน่วยงานกำลังดำเนินการแก้ไขโดยคาดว่าจะแก้ไขได้อีกจำนวน 32 เรื่องเสร็จอีกไม่เร็วไม่ช้า
ค่ะ
นะฮะคุณบอย
อืมค่ะ
อันนี้เป็นนโยบายของ นายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเรื่องของประชาชนภาคประชาชนนะ
อืมค่ะ
นะครับ
อ่ะมาต่อกันค่ะพาคุณผู้ชมไปดูเคสเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเคสแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งสำหรับกรณีที่ผู้เช่าห้องค่ะ
ครับ
ไปเช่าห้องแล้วทิ้งค่าเช่าไปทิ้งค่าเช่าไม่พอค่ะทิ้งขยะไว้เต็มห้องด้วยนะคะ
โอ้
เหตุการณ์นี้ค่ะนายชูชาติกล้วยเนียมเจ้าของหอพักเลขที่ 281/35 หมู่ที่ 7 ตำบลบึงอำเภอศรีราชาค่ะบอกว่าผู้เช่ารายนี้นะคะก็เป็นหนุ่มโรงงานทำงานผลิตยางรถยนต์อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเหมราช
ครับ ครับ
2 ค่ะ
ครับ
ค้างค่าเช่าอยู่นานแล้วก็หายไปติดต่อไม่ได้ปรากฏว่าพอเจ้าของหอพักเปิดประตูเข้าห้องไปค่ะก็ต้องถึงกับพังะขยะนี่วางเต็มกองพื้นไปหมดเลยนะคะพื้นห้องเนี่ยก็พบกับขยะส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วห้องค่ะเป็นทั้งขวดเบียร์ขวดเหล้า
เป็นไงครับ ครับ
ข้าวกล่องที่กินเอาไว้นะคะก็วางเกะกะเลอะเทอะเต็มพื้นไปหมด
ครับ
หลังจากนั้นค่ะเจ้าของหอพักนะคะก็มีการเปิดเผยต่อค่ะว่าหนุ่มรายนี้มาเช่าอยู่เพียงคนเดียวค่ะและก็ไม่ได้กลับหอพักแห่งนี้มาเป็นเดือนแล้วซึ่งหนุ่มคนนี้เช่าห้องแห่งนี้มาเกือบ2
ครับ
ปีแล้วค่ะ
ครับ
ช่วงแรกก็มีการจ่ายค่าห้องตามปกติ หลังๆเดือนหนึ่งไม่จ่าย
ครับ
หนักเข้าไปอีกคือ4 เดือนก็ไม่ยอมจ่ายค่าห้องนะคะซึ่งตอนนี้มีการติดค้างค่าเช่าห้องเอาไว้เป็นเงินเกือบ
ครับ
5,000 บาทแล้วค่ะ
ครับ
วันนี้ตนเองกับลูกชายได้เลิกไปตามหาที่ห้องแล้วไม่เจอเลยเปิดประตูเข้าไปก็แทบช็อกเลยค่ะไม่เห็นขยะวางกองเต็มพื้นค่ะนอกจากนี้คือตัวเองก็บอกว่าเคยได้ยินข่าวนะคะว่าเคยเห็นแต่ในทีวีเคยเห็นแต่ในโซเชียลนะคะไม่คิดว่าจะมาเจอกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองในครั้งนี้ค่ะ
ครับ นะ เป็นเรื่องของ ผู้เช่ากับผู้ให้เช่าอันนี้ต้องจริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมาย
ค่ะ
ผู้ให้เช่าเนี่ยสามารถไปตรวจห้องได้
อืม
ตลอดนะ
ค่ะ
ก็พยายามไปตรวจเขาเรียกว่าผู้มาเช่าหน่อยอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าไม่สะดวกจะเช่าเราก็แจ้งกับเขาได้เนาะตรงๆก็น่าจะมีการในเรื่องของจ่ายมัดจำอะไรคืนกันด้วยนะคะอย่างนั้นน่าจะดีกว่า
นะ ครับค่อยๆคุยกันดีกว่า
ค่ะ
นะคนไทยด้วยกัน ผมพาท่านผู้ชมกับคุณพลอยเนี่ยนะครับไปที่จังหวัดนนทบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยเขาพบศพลอยน้ำเจ้าพระยา ถูกมัดเท้าด้วยเชือกฟางเนี่ยสองข้าง
อืม
แล้วก็เขียนจดหมายลาตายครับคุณพลอย
ค่ะ
นะครับเห็นว่าพบศพมีชายอายุ70 ปีลอยน้ำเจ้าพระยาอยู่บริเวณหน้าร้านรังนกตำบลเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงช่วยกันใช้เชือกเนี่ยลากศพ เข้าฝั่งที่บริเวณท่าเรือวัดสนามเหนือเพื่อให้แพทย์จากสถาบันนิติเวชเนี่ยเข้าตรวจสอบครับที่เกิดเหตุนะครับเป็นบริเวณท่าน้ำวัดสนามเหนือทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ยได้ช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาบนฝั่งนะครับพบเป็นชายสูงอายุผมสีขาวไม่ทราบชื่ออายุประมาณ70 ปีนะฮะสภาพศพเนี่ยนอนคว่ำหน้าสวมเสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขายาวสีดำนะครับพบเชือกฟางสีขาวผูกข้อเท้าอยู่สองข้างเลยนะฮะ ใส่นาฬิกายี่ห้ออะไรฮะ ไซโกนะฮะข้อมือเนี่ยนะครับด้านซ้าย มีไฝครับที่แก้มขวาด้วยแล้วก็ไม่พบบาดแผล ภายในตัวพบจดหมายลาตายเขียนตัดพ้อครับ ไม่ต้องโทษใคร ผมไปเองสู้มา70 ปีแล้วนะครับสู้ต่อไม่ไหวเขาตัดพ้อนะครับจากการสอบถามนายตุ้ยคนขับเรือเนี่ยเขาเล่าว่า
อืมค่ะ
ทางร้านอาหารนะแจ้งมาว่าพบศพ เป็นผู้ชายลอยน้ำมาประมาณ4 โมงนะครับตนจึงขับเรือไปลากศพ จากการตรวจสอบตนเนี่ยก็ไม่รู้แล้วก็ไม่คุ้นหน้าด้วยนะแต่พบว่ามีเชือกฟางผูกติดกับข้อเท้าสองข้างของผู้ตายไว้นะฮะ
ค่ะ
ทางด้านนายยุทธนาวงบุตรรอด ขออภัยนะครับทางด้านนายยุทธนาวงบุตรรอดอายุ36 ปีเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ชีพบัวเพชรจังหวัดนนทบุรีเล่าว่าตนเนี่ยได้รับแจ้งประมาณ5 โมงนะครับว่ามีศพลอยน้ำบริเวณ หน้าวัด หน้าร้านหลังนกนะครับ ตนจึงนำเรือไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเป็นชายอายุประมาณ 60-70 ปีสวมเสื้อยืดลายสีฟ้ากางเกงสีดำทางร้านอาหารเนี่ยได้ผูกศพไว้ตนจึงลากมานะครับแต่ตอนพบศพเนี่ยเห็นว่ามีเชือกผูกมัดไว้ที่ข้อเท้าเนี่ยสองข้างเลยตอนนี้ก็สันนิษฐานว่า อาจจะกระโดดน้ำมาเองนะ กระโดดน้ำตายนะครับหรือถูกฆาตกรรมเพราะเขาถูกมัดขาไว้
อืมค่ะ
ตนจึงเข้าไปดึงและลากเข้าฝั่งที่มาสังเกตเห็นที่เท้า เพราะว่ากางเกงของผู้ตายเนี่ยหลุดนะจึงก้มไปดึงออกจึงพบเชือก ซึ่งตนก็ได้รับแจ้งเหตุมาบ่อยช่วงนี้คนคิดสั้นกันเยอะนะครับเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ พยานและหลักฐานที่เกิดเหตุนะครับถ้าคิดว่า ผู้เสียชีวิตเป็นญาติหรือคน ไหนรู้จักผู้เสียชีวิตคนนี้ก็ มาติดต่อได้ที่สถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด อันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเดี๋ยวไปตรวจสอบว่าเป็นการฆาตกรรมหรือเป็นการฆ่าตัวตาย
อืม ค่ะ
นะครับ
ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้
ครับ
ค่ะมาต่อกันที่ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจค่ะออกไปตรวจความคืบหน้าโรงพักต้นแบบโครงการ
ครับ
Smart City Zone 4.0 ค่ะ
ครับ ครับ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจเป็นประธานกรรมการเปิดโครงการ Smart City Zone 4.0 รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่ไปตรวจกันที่สน.บางยี่ขันโดยมีผู้กำกับการสภ.บางยี่ขันและภาคีเครือข่ายอาชญากรรมป้องกันในพื้นที่ให้การต้อนรับค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งโครงการนี้เป็นการสำรวจและประเมินโครงการเป็นนโยบายหลักของพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจที่มีการนำเอานวัตกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือในการดูแลชุมชนและสังคมเข้ามาช่วยในการทำงานในด้านของการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมที่จะทำให้พื้นที่ในชุมชนนั้นปลอดภัยค่ะอย่างเช่นการติดตั้งกล้องระบบวงจรปิดที่จะให้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมไปถึงการปราบปรามอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความพึงพอใจและความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนต่อการปฏิบัติงานของตำรวจซึ่งโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ของสำนักงานกรมตำรวจแห่งชาติเคยได้รับรางวัลระดับชาติและระดับนานาชาติมาแล้วค่ะ
ครับ
ได้รับรางวัล Gold Award เป็นถ้วยรางวัลจากนายกรัฐมนตรี
อืม
จากมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติปี 2564 และก็รางวัลระดับนานาชาติได้รางวัลชนะเลิศค่ะในด้านของการปฏิบัติงานชุมชนสัมพันธ์ยอดเยี่ยม
ครับ ครับ
The Best Experience in Community Policing
ครับ
ในงานประชุมสุดยอดตำรวจโลกหรือ World Police Summit 2022 ณ มหานครดูไบค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วก็รางวัลนี้เนี่ยก็มอบให้แก่องค์กรตำรวจที่มีผลงานในการพัฒนาแนวคิดตำรวจชุมชน
ครับ
ไปสู่การปฏิบัติได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ
ตำรวจ
ซึ่งพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ค่ะก็กล่าวว่าโครงการ Smart Safety Zone 4.0 เป็นโครงการที่สามารถตรวจสอบความคืบหน้า มุ่งมั่นที่จะขยายโครงการให้สามารถใช้งานได้อย่างเป็นรูปธรรม
ครับ
ปลอดภัยทั้งชุมชนในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ แม้ว่าในเวลากลางคืน โดยจะมีการประเมินทุกด้านอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนนั้นจะได้รับการดูแล
ครับ
และก็มั่นใจในความปลอดภัยอย่างแท้จริง สมกับได้รับรางวัลระดับชาติและระดับนานาชาติค่ะ
อ่า เนี่ย ก็เป็นโครงการที่ดีนะโครงการ Smart Safety Zone เนี่ยขับรถไปไหนเนี่ยผ่านไฟแดงสามารถซูมเข้าไปเนี่ยรู้เลยว่า
ค่ะ
รถคันนี้เป็นของใครนะถ้าเห็นใบหน้าสามารถสแกนได้
ค่ะ
ไม่ได้เห็นแต่ในทีวีในหนังแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริง
อือ คือซูมเข้าไปในระดับแบบ Full HD แบบชัดเห็นหน้าเลยค่ะ
ครับผม นะครับเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกับรายการข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงต่อไปครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ กลับมาติดตามข่าวสารต่อในช่วงนี้ค่ะกรณีที่พ่อค่ะเข้าไปร้องเรียนกับมูลนิธิปวีนานะคะ
ครับ
ที่มีลูกชายวัย4 ขวบค่ะถูกพ่อเลี้ยงโหดร้ายทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตค่ะ
ครับ อืม ครับ
นายเบนนามสมมุติอายุ 21 ปีเข้าไปร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีนาค่ะบอกว่าน้องคิวเป็นลูกชายวัย 4 ขวบถูกทำร้ายจนเสียชีวิตขณะที่อยู่กับพ่อเลี้ยงเพียงลำพัง2
ครับ
คนส่วนแม่นั้นออกไปทำงานขณะที่แม่เด็กค่ะได้เลิกลากับตนไปช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วที่ผ่านมาลูกก็ต้องไปอยู่ในความดูแลของแม่ค่ะ
ครับ
ซึ่งตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาตนเองก็แปลกค่ะฝันเห็นลูกชายมาเล่นด้วยและก็ฝันติดต่อกันแทบทุกคืนแบบนี้
ครับ
ตอนแรกก็เอะใจเอ๊ะว่าที่ฝันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคิดถึงลูกชายค่ะ
ครับ
จากนั้นจนคืนวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายนค่ะก็ฝันอีกค่ะเห็นลูกแต่ว่าคราวนี้ลูกไม่ยอมพูดด้วยค่ะหันหลังหนีนะคะ
ครับ ครับ
ตนเองก็สะดุ้งตื่น
ครับ
ใจคอไม่ดีค่ะจากนั้นก็พยายามติดต่อนางสาวบีผู้เป็นแม่ของเด็กนะคะ
อืม
แต่ว่าแม่ของเด็กก็ติดต่อไม่ได้
ครับ
อยู่ๆค่ะเพื่อนของนางสาวบีผู้เป็นแม่ของเด็กค่ะก็ได้แชทมาหาตนเองแล้วก็มาบอกความจริงค่ะว่าลูกชายของตนเองนั้นเสียชีวิตไปแล้วเมื่อวันที่
อืม
27 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
และที่สำคัญนางสาวบีผู้เป็นแม่นะคะรับศพไปทำพิธีตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วด้วยค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ค่ะนายเบนยังกล่าวอีกว่าตนเองก็ตกใจมากหลังตั้งสติค่ะรีบติดต่อไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งใกล้กับที่พักของเด็กค่ะจนสืบทราบว่าลูกชายของตนเองนั้นได้เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลจริงค่ะแต่เสียชีวิตลงไปแล้วเมื่อวันที่
ครับ
27 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีญาติมารับศพไปทำพิธีซึ่งจากการชันสูตรของแพทย์ค่ะก็พบว่ามีบาดแผลซี่โครงหักลำไส้แตกและก็ตามตัวมีร่องรอยของการฟกช้ำค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็มีการแนะนำแม่ของเด็กก็คือนางสาวบีให้เข้าไปแจ้งความเอาไว้กับตำรวจสน.สามเสนค่ะ
ครับ
จากนั้นนะคะตนเองก็พยายามติดต่อนางสาวบีผู้เป็นแม่ค่ะจนสุดท้ายนางสาวบีก็ออกมายอมรับค่ะว่าลูกนั้นเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ศพลูกก็ได้เผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งตนเองก็อยากจะทราบสาเหตุการตายที่แท้จริงเนี่ยของลูกนะคะแล้วก็ต้องการจะเอาเรื่องถึงที่สุด
ครับ
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหาตัวผู้กระทำผิดที่ทำกับลูกมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้โดยมีการร้องขอไปที่มูลนิธิปวีนาค่ะให้ช่วยให้ความเป็นธรรมด้วยค่ะ
ครับ ก็สามารถประสานงานมาได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเด็กและสตรีนะครับ
ค่ะ
ประสานงานมาได้ที่มูลนิธิปวีนาหรือรายการข่าวเด่นประเด็นดังซึ่งเรามีคอนแทคอยู่นะครับเคยทำงานร่วมกันมา
อือค่ะ
กับทางมูลนิธินะฮะเยอะเลยนะครับหลายเคส เราพาท่านผู้ชมไปที่นี่เลยครับจังหวัดนครปฐม
ค่ะ
พลอยที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยนะฮะ หนุ่ม18 ปีเนี่ยเป็นลูกชายของนายกอบตห้วยขวางครับยิงตัวตายในห้องนอนนะครับที่บ้านพ่อเลยนะฮะทางบ้านเนี่ย
ค่ะ
รับเป็นโรคซึมเศร้าครับ
อืม
ถึงยิงตัวตาย
ค่ะ
นะครับเหตุการณ์เศร้าครั้งนี้นะครับเมื่อหนุ่มวัย18 ปีเนี่ยเป็นบุตรชายของนายกอบตห้วยขวาง อำเภอกำแพงแสนยิงตัวตายครับภายในห้องของคุณพ่อโดยมีอาวุธปืนของคุณ พ่อเนี่ยตกอยู่ข้างตัวนะครับสอบถามทราบว่าผู้ตายเนี่ยมีอาการเครียดนะครับไม่พูด อะไรนะครับมีอาการที่ซึมเศร้านะฮะก่อนตายเนี่ยไปเรียนมาครับมานอนที่บ้านพ่อตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วนะครับก็มานอนอยู่ตามลำพัง นะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยคาดผู้ตายเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าโดยพ่อกับแม่เพิ่งแยกทางกันครับ เหตุเกิดในครั้งนี้ก็เกิดเมื่อวันที่ 17 เวลา 20 นาฬิกานะครับด้านร้อยตำรวจเอกนิรุตแดงเดชพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมรับแจ้งเหตุมีคนเสียชีวิต ในบ้านพักเลขที่ 333 หมู่ที่ 11 บ้านกระทิงแดงครับตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสน จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน และก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจังหวัดนครปฐมรวมถึงเจ้าหน้าที่มูลนิธิ สุขศาลานุเคราะห์ จังหวัดนครปฐมนะฮะในที่เกิดเหตุนะครับเป็นบ้านของนายเกรียงไกรสัตยกรูลอายุ 54 ปีนายกอบตห้วยขวางซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียวครับภายในห้องนอนเนี่ยพบศพนาย พันธนันนะครับขออภัยนะครับสัตกูลอายุ 18 ปีหรือน้องน็อกนะครับบุตรชาย นะครับ ก็เสียชีวิตอยู่บนเตียงนะครับโดยสวมชุดนอนลายสีดำที่ศีรษะขมับขวานะครับมีรอยถูกยิงหนึ่งนัด ที่มี ที่มือขวาเนี่ยมีลักษณะยกนิ้วขึ้นนะครับขึ้นกลางศีรษะพบอาวุธปืนก๊อกสีดำตกอยู่ในกำมือนะครับ โดยไม่พบร่องรอยในการต่อสู้แต่อย่างใดทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน นะครับ7และแพทย์เวรได้เก็บหลักฐานเพื่อตรวจสอบการตายก่อนส่งศพไปชันสูตรการตายที่แน่ชัดนะครับซึ่งนายเกรียงไกรนายกอบต.ห้วยขวางเนี่ย เป็นบิดาและนางสาวสุชาดาคำใหญ่เป็นมารดานะครับมาดูศพของบุตรชายโดยยังอยู่ในความเสียใจและไม่พูดอะไรครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะฮะ นะครับก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร สอบถามนายมนพแก้วประเสริฐอายุ59ปี นะครับอาศัยอยู่ที่หมู่ที่16ตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนนะครับเป็นคนดูแลบ้านบอกว่า บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยเปิดเป็นกิจกรรมโต๊ะจีนครับทำโต๊ะจีนนะคุณพลอยโดยน้องน็อตเนี่ยปกติก็จะอยู่กับแม่ครับนะครับ
ค่ะ
ที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะจากนั้นเนี่ยเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่ได้แยกทางกันเนี่ย โดยเมื่อวานนี้เนี่ยน้องน็อตเนี่ยก็ไม่ได้ไปเรียน ตามปกติและมาที่บ้านพ่อ โดยได้มานอนเล่นประจำนะครับที่บ้านพ่อเนี่ยซึ่งคนทั้งบ้านเนี่ย ก็แปลกใจว่า ทำไมมา บ่อยผิดปกติ แต่เมื่อช่วงประมาณวันเวลา 19 นาฬิกาตนเองและนายเกรียงไกรได้ออกไปจากนอกบ้านนะครับและได้ซื้อไก่ทอดมาให้โดยได้เคาะประตูในห้องนะครับก็ไม่มีเสียงตอบรับจึงทำการงัดประตูเข้าไปครับพบว่าน้องน็อตเนี่ยนอนเสียชีวิตและยิงตัวตายไปแล้วซึ่งปืนกระบอกดังกล่าวเป็นของคุณแม่
อืมค่ะ
เป็นปืนของคุณแม่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคาดว่า จะแอบนำปืนของคุณแม่นะมาที่บ้านดังกล่าวซึ่งปกติน้องน็อตเนี่ยจะเป็นคนขรึมไม่ค่อยพูดจานะครับและมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าโดยเมื่อสอบถามไปทางพ่อและแม่ ก็ไม่ได้ติดใจในการเสียชีวิตนะครับเพราะทราบว่าน้องน็อตเนี่ยเป็นคนเครียดมานานแล้วนะครับเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญทั้งสองสามีภรรยาเนี่ยไปสอบปากคำทั้งคู่นะครับรับว่าไม่ติดใจในการตายเพราะทราบปัญหาของลูกชายซึ่งจากการผ่าชันสูตรพลิกศพเนี่ย ไม่พบสิ่งปกติในร่างกายของบุตรชายนะครับแล้วก็ ขอศพนำมาประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปอันนี้ก็นะครับปืน
ค่ะ
นะเก็บไว้ไกลๆลูกหน่อยนะ
ค่ะ
เด็กรุ่นนี้เนี่ยอย่าให้เขาเห็นนะฮะ
ค่ะ
ช่วงวัยรุ่นอยู่อ่ะน้องพลอย
ค่ะส่วนในเรื่องของเหตุการณ์นี้นะคะสำนักงานกรมตำรวจแห่งชาติค่ะก็มีการสืบเรื่องราวกรณีที่มีชายชาวต่างชาตินะคะเป็นสัญชาติลิทัวเนียค่ะฆ่าสาวประเภท2ที่จังหวัดสุรินทร์และก็หมกบ้านเสียชีวิตนะคะสุดท้ายหนีมากบดานที่พัทยาค่ะ
ครับ
เมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับ
ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตภายในบ้าน เข้าไปตรวจสอบค่ะ ก็พบว่าผู้ตายคือนายเอนามสมมุติสัญชาติไทยอายุประมาณ
ครับ
30 ปีค่ะ
ครับ
ซึ่งมีลักษณะเป็นสาวประเภท 2เป็นผู้พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวนะคะ
อืมครับ ครับ
ซึ่งไปเข้าไปก็ไปพบศพค่ะว่านอนเสียชีวิตอยู่บนกองผ้าห่มในบ้านที่เกิดเหตุจากการตรวจสอบค่ะไปพบบาดแผลเชื่อว่าถูกทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ชีวิต
ครับ
และก็คาดว่าสภาพศพเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 3 สัปดาห์ค่ะ
ครับ
ตรวจสอบนะคะก็พบว่าผู้ตายนั้นพักอาศัยอยู่กับมิสเตอร์มาริอูสสัญชาติลิทัวเนียค่ะ
ครับ
โดยมีความสัมพันธ์เป็นลักษณะแฟนกันซึ่งภายหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ
อืม
ปรากฏว่ามิสเตอร์มาริอูสก็หายตัวไปจากที่เกิดเหตุค่ะ
ครับ
จนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ติดตามสอบสวนไล่กล้องวงจรปิดค่ะ จนมาพบว่ามิสเตอร์มาริอูสนี้ได้เข้ามากบดานที่พื้นที่พัทยาบ้านเรานะคะ
ครับ
รวมไปถึงเข้ามาติดพันสาวสองใหม่ในย่านของซอยบัวขาวพัทยาด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนค่ะหลังจากทราบว่ามิสเตอร์มาริอูสนั้นมากบดานอยู่แถวแถวซอยถนนพระตำหนักซอย 5 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงค่ะจึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหา ซึ่งผู้ต้องหาเองนะคะก็มีการยอมรับค่ะว่ามีปากเสียงกับผู้ตายจริงค่ะตรวจสอบก็พบว่ามีบาดแผลอยู่ตามร่างกายบริเวณดั้งจมูกตรวจค้นร่างกายค่ะก็ยังพบกับโทรศัพท์มือถือ iPhone ของผู้ตายทำการตรวจสอบว่ามีคลิปภาพการมีปากเสียงกับนายธีรพงศ์ที่ถูกบันทึกระบุเวลาเอาไว้ก็คือวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกับการเดินทางหลบหนีที่จะเดินทางมากบดานที่พัทยานั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะก็ขอเรียนให้ท่านทราบว่าณขณะนี้มีมาตรการในการตรวจสอบควบคุมกวดขันและปราบปรามการกระทำผิดในด้านต่างๆรวมไปถึงการเฝ้าระวังบุคคลทั้งสัญชาติไทยและก็สัญชาติอื่นๆที่มีหมายจับและมีการเดินทางออกเข้าประเทศไทยหากประชาชนท่านใดพบเห็นเบาะแสของการกระทำความผิดค่ะก็สามารถติดต่อมาได้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเลขที่ 507 ซอยสวนภูแขวงทุ่งมหาเมฆเขตสาทรกรุงเทพมหานคร 10120 ค่ะ
นะครับ อ๋อ มีข่าวซีเรียสซีเรียสกันหลายข่าวเลยท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเรื่องข่าวเกี่ยวกับอะไรที่มันอร่อยอร่อยนะ
ค่ะ
นะ อ่ะเป็นการเปิดกิจการของหมาล่ามาละบายพิมพ์นะเปิด
อืมค่ะ
เป็นสาขาแรกที่สาขาบอวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับหมาล่าเนี่ยเขาก็มีรสชาติอร่อยแล้วก็ไม่เผ็ดมากนะครับเป็นหมาล่าปรับปรุงรสชาติให้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะในราคาที่เด็กๆก็ซื้อได้ราคาไม้ละ10
ค่ะ ค่ะ
บาทใหญ่มากเลยนะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะ
อืมค่ะ
มีโปรโมชั่นนะครับซื้อ10แถม1นะครับคนท้องทานฟรีไม่อร่อยคืนตังค์นะครับไปชิมกันได้เลยที่คอนโดบ่อวินนะอยู่สายเดียวกับเขาเรียกว่าร้านผัวไอ้ช้างข้างตึกหัวมุมเลยนะฮะสั่งได้ที่แอปพลิเคชันหรือแฟนเพจ Facebook มาละมาละบ่ายพิมพ์
อ๋อ ค่ะสำหรับใครก็หาของว่างกิน
นี่นะครับในวันเปิดผมก็ไปด้วย นะ
เข้าไปสั่งกันได้ค่ะ
ครับ นี่นะครับอร่อยจริงๆนะ
ค่ะ
รสชาติต้องไปชิมกัน เวลาหมดเวลาคุณพลอยต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ
ค่ะ
โรบินสันไลฟ์สไตล์เตรียมเตาหมูกระทะบาติกอินเตอร์เทรดนวรัตน์ทรานสปอร์ตสนธยาการช่างซุมรีสอร์ทตำนานชนบริษัทกากัดเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็เนี่ยนะฮะสปอนเซอร์ใหม่ของรายการเรามาล่ามาละใบพิมพ์นะครับไปชิมกันนะครับนะฮะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวสารของเราได้ค่ะเป็นรายการบันเทิงและสาระความรู้ค่ะได้ที่กล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI ช่อง 73 และช่อง 117 ค่ะรวมไปถึงกล่องรับสัญญาณดาวเทียม
ครับ
PSI ในระบบ KU Band ช่อง 52 กล่องรับสัญญาณดาวเทียม
ครับ
Ideasat ช่อง 97 และกล่องรับสัญญาณดาวเทียมไทยรัฐช่อง
ครับ
97 เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ค่ะผ่านทาง Facebook ของเรานะคะรวมไปถึง TikTok และ YouTube ค่ะของข่าวเด็ดประเด็นดังค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาผมกินกระแสข่าวครับ
ธมนวันประเสริฐค่ะ
ครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ